ดูผักกวางตุ้งสิคะเพื่อนๆกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เป็นป่าเลยค่ะ ลงไปข้างล่างนู้นก็ผักกวางตุ้งค่ะ ที่เห็นเห็นข้างล่าง นี่ก็ป่ากวางตุ้งเท่านั้นเลย หืมกำลังอ่อนๆเลยค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆใช่หมดเลย ไปทางนู้นก็ใช่ค่ะ มันจะเกิดอยู่ไม่ไกลจากถนนนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บสักหน่อยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงผัก ก็ต้องขอเก็บหน่อยค่ะเพื่อนๆอืมอืมอันนี้มันต้นนี่โอ้โหนี่อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่อือหือทั้งนั้นเลยค่ะโอ้โหดูยอดนี้อืองามมากเลยค่ะโอ้โหสะอ่อนกวางตุ้งกำลังงาม จิ้มน้ำพริกสุดยอดเลยค่ะโอ้ยป่ากวางตุ้งค่ะเพื่อนๆผักฟรีกำลังขึ้นเต็มเลย ผักกวางตุ้งกำลังอ่อนๆ เป็นป่าหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บที่เดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะโอ้ยผักตอนนี้กำลังออกเต็มเลยค่ะ ต้องรีบเก็บ ถ้าเก็บไม่ทันมันก็จะแก่ทิ้งเปล่าๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นป่าเลย ป่ากวางตุ้งค่ะเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อ่อนๆกำลังงามเลยโหเยอะมากค่ะ มาช่วยแม่เพ็ญเก็บหน่อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ คนประเทศนอร์เวย์หรือฝรั่งเขาไม่กินกันละค่ะเพื่อนๆ มีคนไทยกินค่ะ เยอะมาก เก็บไม่หวัดไม่ไหวค่ะเพื่อน มันเยอะนั่งเก็บที่เดียวแม่เดียว อืมแป๊บเดียวเต็มกำมือ อืมแป๊บเดียวเต็มกำมือ พอเลยค่ะ เยอะมากเลย กินไม่หมด เก็บพอกินค่ะเพื่อนๆโอ้โห มัน <laughs> สองกำนี่ก็พอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เพราะมันเยอะ มันเยอะเกิน มาเก็บค่ะ มา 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 มันเยอะพอแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ กำเดียวลวกกินคนเดียวค่ะเพื่อนๆ